สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยว ให้ดูนะครับ เที่ยวที่ไหน นี่นะครับ ศูนย์เลิศพนานุรักษ์นะครับ ของเครือปตท.นะครับ อันนี้ทางเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูผังกันนิดนึง นี่ผังการเดินเที่ยว เราเข้าไปกัน โอ้โห สวยนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเสม็ดแดง เป็นป่าเสม็ดแดง แล้วเป็นวอล์กเวย์เดิน สวยๆนะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ที่นี่ในเครือปตท.นี่สวนที่นี่เปิดให้ชมฟรีนะ ปิดวันอาทิตย์ ไปดูกัน โอ้ยบึงน้ำสวยสวยสวยปตท.ทำอะไรก็สวยนะ สวยมาก เราเดินไปเรื่อยๆดูน้ำใสจังเลยอ่ะ โอ้ใสมากใสมาก ไปเราไปเรื่อยๆน้ำใสมากเลยนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเรื่อยๆข้างในจะมีพันดอกไม้เยอะ เป็นพันดอกไม้เมืองหนาว ไปเดี๋ยวเราไปดูกันสวยบึงสวยมีทัวร์มาดูเยอะเลย เมื่อกี้มาพร้อมกันให้ดูวิวให้ดูวิว โอ้เป็นบึงกว้างเลย อันนี้ทางที่เราเดินมาเมื่อกี้ เรามาถึงข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ไปเข้าไปดูข้างในกัน โอ้เย็นเย็นเย็น เย็นมากเย็นมากเข้ามาข้างในเย็นมาก เย็นนะเข้ามาข้างในเย็นเย็นจังเลย ชอบเลย ให้ดูให้ ว้าวว้าว เป็นเหมือนตู้ปลาใหญ่ๆยักษ์ๆเลย ไปเราเดินเข้าไปกันเรื่อยๆ โอ้จัดสวนสวย ร่มรื่นมาก มีน้ำตกจำลองร่มรื่นมากเลย
เข้ามาก็คือเป็นป้ายเลยค่ะ เอาทางนี้ได้ไหม ไปลองดูแล้วก็ลอง ว่าเราเข้าทางนี้
มีน้ำพุอยู่ข้างหน้า นี่นะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่โถงปรับอุณหภูมิกัน ไปดูข้างในกัน ไปครับ โอ้ยเย็นเย็นมากเลย โอ้ โอ้ยสวยมาก ทิวลิปนะสีขาวสีม่วง โอ้สวยจังเลย เย็นมากเลย เป็นโถงปรับอุณหภูมินะเย็นมาก โอ้สวยจริงๆ โหสวยมากเลย หนาวด้วยเย็นเย็นจังเลย เดี๋ยวพาไปเดินชมรอบๆ ขออนุญาตเปิดผ้าปิดจมูกอากาศเย็นหนาวแน่นจมูก เข้ามานี่เย็นมาก เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะ มีข้างใน มีร้านให้นั่งจิบกาแฟ ให้ดูพันไม้ พันไม้แบบ อันนี้ของจริงนะ โอ้ สวยมาก คนเยอะมากนะ อันนี้ทางปตท.เขาจัดสวน อันนี้เขาปลูกจริงนะ จะพาดูสีม่วง อันนี้ยังไม่มีดอก โอ้สีม่วง โอ้ยสวยมาก ผมบอกได้เลยสวยมากๆเลย เพื่อนๆมีโอกาสก็แนะนำให้มาเที่ยวกันเลยนะ สวยมากๆ เดี๋ยวผมพาเดินดูพันไม้ไปเรื่อยๆนะ ถ้าผมไม่แน่ใจว่าดอกนี้ดอกอะไร แต่สวยมาก ดอกใหญ่มาก แล้วก็อากาศเย็นมากๆ สุดยอดมากเลย เนรมิตอุณหภูมิให้เหมือนประเทศเมืองหนาว ผมพาเดินไปดูไปเรื่อยๆนะ อันนี้เขาก็เพิ่งปลูก อันนี้ยังไม่มีดอก สวยนะ สวย อยู่กับต้นไม้แล้วสดชื่นมาก โอ้ยทางโน้นนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูทางโน้นนะ แวะก่อนแวะก่อนแวะก่อนแวะตรงนี้นิดนึง ขอแวะนิดนึง ตรงนี้สวย ตรงนี้สวย พาเพื่อนๆแวะดูนิดนึง สวยมาก โอ้เต็มเลย ให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะ สวยมาก สวยมาก โอ้บอกได้เลยโอ้ มุมนี้ก็สวย สวยไหมเพื่อนๆ ผมค่อยๆพาเดินดูไปเรื่อยๆนะ ดูดิ โอ้ สุดยอดมาก บอกได้เลยสวยมาก ไปพาไปเดินดูอีกมุมหนึ่งตรงนี้ก็ไฮไลท์เลยนะ พาเพื่อนๆไปเดินดู โอ้ สวยไหมครับ อันนี้ของจริงทั้งหมดนะ โอ้โหอลังการมาก อยู่ในดงดอกไม้เลย เป็นยังไงเป็นยังไงชัดไหมเห็นชัดกันไหม โอ้โห เพื่อนๆเห็นกันชัดไหม แต่ผมจะค่อยๆแพนกล้องให้ดูไปทีละนิดนะ เพราะว่าเยอะมาก เขาจัดสวนเป็นขั้นบันไดแล้วก็เยอะมากๆ โอ้อันนี้ก็เป็นอีกดอกนะ ที่สวยมาก สุดยอดเลยอ่ะ บอกเพื่อนๆนะแต่ละพุ่มดอกนี่สวยมากเพราะว่าแต่ละพุ่มดอกนี่สีไม่เหมือนกันเพราะว่าบางพุ่มดอกนี่สีฟ้าขอบขาวบางพุ่มสีม่วงขอบเป็นแดงชมพูชมพู สวยผสมกันแล้วสวยมาก บางอันก็เขียวไปเลยอย่างเงี้ยครับ ที่ผมซูมให้เพื่อนๆดู ถ้ามาดูของจริงนี่สวยมาก ดูกันนะเพื่อนเพื่อนเชิญกันเลยครับ โหหลากสีมากแล้วแต่ผมว่าแล้วแต่อายุนะ อายุต้นไหนกำลังแบบ มากน้อยไม่เท่ากันแล้วก็สีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สวยสวย โอ้โหสีสดสวยมากเลย เมื่อกี้เราเห็นทิวลิปไปสองสีแล้วนะสีขาวกับสีม่วงนะเดี๋ยวผมพาไปดูสีแดงๆสวยๆไปดูกัน นะผมพาไปเดินดู ตรงนี้ กลุ่มทางนี้จะเป็นสีแดง โอ้ทางนี้สีแดงแล้วก็ หอมด้วย โอ้ย สุดยอดมาก สีสวยมากเลย มีกลิ่นหอมด้วยนะตรงนี้ ทางนี้จะเป็นโซนสีแดงกับสีขาว โอ้โห อลังการมากเลย สวยสวยสวย
สำหรับวันนี้แวะชมแวะชิมแวะเที่ยวแฟนเพจ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย